What number is it?
It's
หนูต้องเอามือนี่อย่าบัง
55.
It's 55 มือนี้ไปอยู่ที่นี่ What number is it?
It's 27.
What number is it?
It's 28.
พ่อหนูไม่ได้ยินเสียงหนูนะ What number is it?
It's 48.
เก่งมากค่ะ What number is it?
It's 45.
Is it 25?
Yeah.
Yes, it is.
Yeah, it is.
Is it 35?
No, it's
No, no, it's 30.
33.
33. Is it 63?
Yes.
Yes, it is.
Yes, it is.
Is it 55?
No, it's 58.
No, it's 58 เก่งมากค่ะ What number is it?
It's 59.
What number is it?
It's 78.
ค่ะหนูมองกล้องมั่งนะ What number is it?
It's 43.
It's 45. It's 40 อะไร
43.
43 ครูเมย์ผิด Is it 32?
Yeah.
Yes, it is.
Yeah, it is.
Is it 35?
No,
No, it's 33 เก่งมากค่ะ
it's 33.
What number is it?
It's 40.
ไม่ใช่ค่ะ ถ้า 40 ต้องลงท้ายด้วย0 4 อะไร
14.
14 เก่งมากค่ะ What number is it?
17.
17. Is it 17?
No.
No,
No, it's
it's ทะ
20.
ไม่ใช่ 20 ตั้งตัวนี้ 12
12.
อือฮึระวังมือบังกล้อง What number is it?
It's 27.
What number is it?
It's 29.
Is it 39?
No.
No.
No, it's 36.
เก่งมากค่ะลูก หนูพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว What number is it?
It's 43.
Is it 48?
No, it's 47.
<laughs> เสียงดังชัดเจนดีแต่น่ากลัว What number is it?
It's 78.
Is it 76?
Yeah.
Yes, it is.
Yeah, it is.
Is it 75?
No, it's
70 อะไร
13, 74.
74 74 เก่งมากค่ะ อ่าน
15, 14,
ดังๆค่ะ
15, 16,
16 17
17, 18,
18 19
19, 47,
47
66,
66
40,
No,
53,
53
100,
100
83, 85,
85.
74.
อ่าฮะ ทีนี้ครู 36. Where is 36? Yes, it is. Where is 27? No, 27 ถูกต้องค่ะ 32 32 เก่งมากค่ะ 58 50 ค่ะ 58 เก่งค่ะ 63 63 ถูกต้องค่ะ 38 38 เก่งมากค่ะ ทีเนี้ยหนูต้องพิมพ์ตัวเลขนะครูเมย์บอกหนูพิมพ์เลยนะ เครื่องมันอัดอยู่นะคะ เนี่ยต
เออั
วเลข
เกี่ยวค้าง
ไม่ค้างค่ะ หนูพิมพ์ตรง เดี๋ยวครูเมย์เลื่อนไป พิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์ไล่ไปเลยนะ 38
38.
30 ก็ต้องเป็นเลข3ก่อนใช่ไหมคะ 8
แล้วเอก็อยู่กับกัน
อยู่ถัดไปเลยค่ะ 8 ค่ะติดกันเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ 38 เป็นหนึ่งจำนวน เอาพิมพ์ด้วยกันนะคะ ลบไปก่อน เดี๋ยว ลบไปก่อน พิมพ์เลข3กับเลข8อยู่ด้วยกันนะคะ 38 ถูกต้องเลื่อนไปทางขวา 69 69 ถูกต้องค่ะ 91 100 อ่าฮะ เลื่อนไป 23 23 เก่งมาก เลื่อนไป 45 เลื่อนไป 72 โอเค ทีนี้เลื่อนมาให้ตรงกับเลข38เลื่อนมาลงมาอีกแถวหนึ่ง โอเค ฟังดีๆนะคะ 26 เลื่อนไป 44 16 ไม่ใช่ อันนั้น 60 0เนี่ยเป็นตี้ลบลบลบมาอย่างนี้ ลบต้องเลื่อนตัวนี้ค่ะ ลบอีก 16 หนูได้ยิน teen นี่มันต้องเลขหนึ่งมาก่อน ลบหมด หนูเอาใหม่เขียนให้ดีๆ 16 โอเค เลื่อนไป 57
4
อ่ะทีนี้เลื่อนไประวังนะครูจะเอาเป็นตัวร้อยขึ้นไปนะ คิดดีๆนะ วันอย่าเพิ่งพิมพ์นะ ไม่ใช่เลขร้อยนะคะ ฟังดีๆ ฟังให้จบก่อน ถ้าครูบอกพิมพ์ได้ถึงจะพิมพ์ 120 100 เราก็ต้องใส่เลขหนึ่งก่อน แต่มันมีคำว่า twenty โอ้ยเก่งมากค่ะ120ต่อไปนะคะ 273
2
200 ก็ต้อง200นะคะ เลื่อนไป 200 เนี่ยแสดงว่าพูด200ละ ก็ต้องขึ้นต้นด้วยเลข2แต่ไม่ใช่เลข200 273
200
ได้200แล้ว แต่หนูต้องใส่ 73 ไม่ใช่ค่ะ ไม่เอา200พอดี เอา 73 ต่อไปเลย
7
ที่ 3 นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เขาเรียกว่า273นะคะ ต่อไปนะ 325 พูดตามครูเมย์
300
325โอ้โห เก่งมาก เลื่อนลงมาบรรทัดที่3เลยให้ตรงกับเลข26 ฟังใหม่ ฟังให้ดีๆ มีกี่ร้อย 132
272
32 เก่งมาก เลื่อนไปอีกอันหนึ่ง 536
5
36 เก่งมากค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนั้น 60 เลื่อนมาลบ เลื่อนมา ฟังให้ดี 500 เลข5ก่อน 36
30
30 ต้องเป็นเลข30สิคะ 30 อ่ะ แต่มันมี 36 อ่ะ กดผิดกดถูกหมดเลย 36 ก็ต้องเลขอะไร
36
36 30 อะไร
36
หนูก็ต้องใส่เลข3กับเลข6 โอเค เลื่อนไป 710 700 งานผิดหมดเลยเพราะว่าหนูกดผิด อย่าทำ เห็นไหมพอเราทำผิดอันไหนมันก็จะผิดหมดเลย นี่ตรงนี้นะอย่ากดผิด 700 แล้วก็ 10 700 แล้วก็ 10
ไม่ได้กด
เพราะว่าก็หนูกดไปทั่วไงหนูต้องให้โดนแต่เลขเดียวไงคะ เนี่ยครูเมย์ก็ ขี้เกียจย้ายแล้วนะ 700 ก็กดเลข7หนูอย่าจิ้มแรง เอาใหม่ 10 ค่ะเลื่อนไปจิ้มให้มันถูกเลขอย่าใจร้อน 640 ตี ถูกต้องค่ะเลื่อนไปอีก ทีนี้ 999 99 99 ไม่ใช่ 94 ลบหนึ่งอัน 99
นายที่ตา
ใช่เลข9หมดเลยอ่านว่า 999 ตัวสุดท้ายละ 428 28 ไม่ใช่ 8 คำเดียว โอเคตัวสุดท้ายค่ะแล้วปิ้นเดี๋ยวปิ้นออกมาเดี๋ยวนะคะฟังนะ 332 32 เก่งมากค่ะโอเคทีนี้ครูเมย์จะปิ้นให้ เนี่ยอันนี้ก็คือหนูพิมพ์เองพูดเอง พิมพ์ เห็นไหม เนี่ยนี่แค่เนี้ย นิดเดียวก็ไม่เป็นไร ดู แต่มันไม่ใหญ่เนาะไม่สวยเนาะ
ครับ
ต้องเอาใหญ่ๆสัก100 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาแนวนอน โอ้ ใหญ่เกินเหตุ เอาสัก อย่างนี้ดีไหมคะ
ดี
มีกี่ตัวเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ตัว ปิ้น คนละ อันนี้ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเจาะแล้วกลับบ้านไปให้พ่อดูว่านี่หนูพิมพ์เองหมดเลย แล้วถ้าหนูอ่านได้ยิ่งดี แล้วเดี๋ยวครูจะปิด คลิปนะ หยุดนะ
ครับครู
หยุดตรงไหนวะเนี่ยอ๋อสีแดง นี่แล้วก็ตั้งชื่อน้องกัน มันจะ เดี๋ยวครูเอาไปใส่ใน YouTube
แล้วให้ทุกคนดู
เราก็ไม่บอกใคร เราก็ดูกันเองก็ได้ ถ้าเราจะบอกใครแล้วเขาก็เอาคลิปให้เพื่อน